การออกมาโพสต์แถลงการของเพจท่านววชิระเมธีเรียกว่าทำเอาประเด็นบอสวอเนี่ยมันน่าจับตามากกว่าเดิมครับคุณผู้ชมเพราะว่าหลายคนมองว่าเอ๊หรือว่าโหนกระแสตอนต่อไปจะใช้ชื่อตอนว่าพระกะปิจีวรบินชิงลงเขาหนีตุ๊กแกที่เชียงรายการออกมาโพสต์ของเพจท่านววชิระเมธีนะครับที่แม้จะมีการลบไปแล้วก็ตามแต่ก็ถูกแคปทันโดยเพจอีซอขยี้ข่าวที่มีผู้ติดตาม สองแสนหนึ่งหมื่น คนโดยในเอกสารนะครับมีข้อความระบุว่าโดยหน้าแรกนะครับมีข้อความที่ระบุเอาไว้นะครับคุณผู้ชมโดยบอกว่าขอพระอาจารย์พูดบ้างนะหนุ่มกรรชัยแห่งโหนกระแสตั้งแต่เกิดกรณีดิไอคอนพระอาจารย์ก็เป็นฝ่ายเงียบมาโดยตลอดโดยมีความเชื่อมั่นว่าความบริสุทธิ์ใจความจริงจะปกป้องตัวมันเองเนื่องเพราะ หนึ่ง ทางบริษัทดิไอคอนได้แถลงการขออภัยต่อพระอาจารย์แล้วว่าพระอาจารย์เนี่ยไม่มีส่วนใดๆในบริษัททั้งสิ้นสาธารณชนอ่านแล้วก็เข้าใจไม่ใช่เรื่องซับซ้อนที่จะต้องมานั่งตีความกันอีก สอง พระอาจารย์ก็แถลงการขออภัยที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดไปแล้วซ้ำยังย้ำอีกว่าที่พูดในวันนั้นเป็นการพูดเชิงกระแทกแดกดันหรือแซะคนในดิไอคอนว่าให้รู้จักอดทนให้ได้ใจเย็นให้พอและก็รอให้เป็นแต่ถ้าไม่ยอมอดทนก็พูดว่าลูกเอ้ยถ้างั้นก็ดิไอคอนแล้วส่วนที่เหลือก็เป็นการพูดกระเซ้าเย้าหยอกทั้งอารมณ์ก็ขำๆฮาๆพูดจบแล้วก็ให้ศีลให้พรมีแค่นั้นส่วนที่สอนให้เก็บเงินเก็บทองก็เป็น case study ที่ยกมาจากเรื่องจริงมีสิทธิ์มาขอยืมเงินซึ่งเป็นช่วงเวลายุคโควิดตอนนั้นพระอาจารย์ยังไม่รู้จักกับดิไอคอนและที่พูดว่าแต่ก็โฆษณาให้นะก็เป็นการพูดเชิงกระเซ้าเย้าหยอกให้คนฟังนับพันเขาชื่นใจก็เท่านั้นไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแม่ทีมเสียหน่อยมันง่ายๆแค่นี้หนุ่มดูคลิปแล้วทำไมยังไม่เข้าใจมันเข้าใจยากตรงไหนใจคอจะเอาพระเข้าคุกให้ได้ว่างั้นเถอะ สาม ส่วนที่สอนให้รู้จักเก็บรู้จักออมรู้จักทำมาหากินก็พูดตามหลักคำสอนในพระไตรปิฎกที่จะทำมิกะประโยชน์เพียงแต่นำมาเล่าให้มันร่วมสมัยก็เท่านั้นไม่ได้มีการตั้งหน้าตั้งตาไปทำงานให้กับดิไอคอนพูดยาวหนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีเนื้อหาไม่ได้มีอะไรแต่ตัดมาสร้างความเข้าใจผิดก็เท่านั้นและถ้าถือว่าพูดอย่างนั้นคือพระอาจารย์หลอกโยมควรพูดใหม่ว่าพระอาจารย์ก็อยู่ที่วัดดีๆนี่แหละวันดีคืนดีพวกพี่แซมก็ยกไปนิมนต์พระอาจารย์มาเทศพูดกันแฟร์ๆไม่ใช่พระหลอกโยมแต่เป็นโยมไปหลอกพระออกมาจากวัดพระนี่แหละเป็นเหยื่อดิไอคอนพูดชัดๆก็ต้องพูดอย่างนี้ สี่ ส่วนการทำบุญที่บริษัทดิไอคอนก็ไม่ได้นิมนต์พระอาจารย์แค่รูปเดียวเขานิมนต์เป็นร้อยรูปต่อปีตั้งแต่สมเด็จพระราชาคณะลงมาจนถึงพระเกจิต่างจังหวัดใช่เจาะจงพระอาจารย์รูปเดียวเสียเมื่อไหร่บางคนเอาไปพูดอย่างกับมีท่านวอรูปเดียวที่ได้รับการนิมนต์ไปดูรูปในเพจดิไอคอนว่ามีพระกี่รูปเขาไม่ได้ลบทิ้งหลักฐานยังอยู่ครบจะได้พูดกันอย่างตรงไปตรงมาเคารพความจริงตามที่มันเป็นจริง ห้า ตาลปัตรที่พระอาจารย์ใช้พระทุกรูปที่เคยไปเทศก็ใช้ให้พรเหมือนกันและดิไอคอนไม่เคยทำถวายพระอาจารย์แต่เป็นของที่มีอยู่แล้วในห้องประชุมของบริษัทพระรูปไหนมาก็ใช้ตาลปัตรของบริษัทอันนั้นอันนี้เป็นเรื่องทั่วไป บริษัทต่างๆที่เขาทำบุญเขาก็ทำตาลปัตรในนามของบริษัทของตัวเองกันทั้งนั้นธนาคารทุกแห่งก็ทำแต่ที่หนุ่มปล่อยให้แขกพูดชี้นำว่าเขาทำเพื่อพระอาจารย์คนเดียวประมาณว่าเพราะเป็นพรีเซนเตอร์ไงแล้วที่หลวงพ่ออลงกตท่านถืออยู่ในมือท่านต้องเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยไหม หก บริษัทดิไอคอนเคยถวายทุนการศึกษาให้มูลนิธิไร่เชิญตะวันในวันแห่งการให้ประจำปีจริงหนึ่งล้านบาทและได้ถวายเสร็จแล้วก็แจกกันในวันนั้นเลยมีคนเป็นพยานหลายพันคนไม่มีคำว่าเข้าพกเข้าห่อพระอาจารย์แม้แต่บาทเดียวหนุ่มอยากตรวจสอบให้ทำได้ทันทีไม่ต้องรอพรุ่งนี้และในวันเดียวกันนั้นคุณบ๊วยเชษฐวุฒิก็ถวายทุนด้วย หกแสน บาทมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ไปร่วมถวายทุนแจกถุงยังชีพทุกปีปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทถ้าทุกคนที่ไปทำบุญคือไปติดสินบนพระต่อไปทุกวัดก็ไม่ต้องรับเงินทำบุญบริจาคจากบริษัทใดๆอีกแล้วรัฐบาลก็ควรเลิกถวายนิตภัตพระทั้งประเทศไปเลยหนุ่มข้อหกข้อเจ็ดเนี่ยมันเลยการวิพากษ์แล้วก็วิจารณ์ไปแล้วนะแต่มันคือการใส่ร้ายป้ายสีกันชัดๆก่อนจะสัมภาษณ์หนุ่มควรจะทำการบ้านให้มันมากกว่านี้นะแบบนี้พระอาจารย์เสียหายมากลูกศิษย์ของพระอาจารย์ที่เขารักความเป็นธรรมเขาดูแล้วเขาก็ทนไม่ได้หรอกที่หนุ่มเอียงกระเทเล่ได้ขนาดนี้หนุ่มก็เคยบวชกับพระอาจารย์นะสิบกว่าปีที่แล้วเป็นอย่างไรทุกวันนี้พระอาจารย์ก็ยังเป็นอย่างนั้นมีชีวิตในที่แจ้งท่ามกลางสาธารณชนตลอดไม่ใช่เพิ่งโผล่มาเป็นคนดังปีสองปีนี้เมื่อไหร่พระอาจารย์ทำงานหนักขนาดไหนหนุ่มก็น่าจะรู้ดีนี่ปล่อยให้คนมาใส่ร้ายป้ายสีพระอาจารย์กลางรายการโดยไม่ยอมแสวงหาข้อเท็จจริงเอาเสียเลยถ้าหนุ่มรักเมียรักลูกก็ให้รู้ไว้ว่า ศิษย์ของพระอาจารย์เขาก็รักพระอาจารย์เหมือนกันเขาเจ็บปวดเหมือนกันหลังๆหนุ่มใกล้จะทำตัวเป็นศาลเตี้ยเข้าไปทุกวันแล้วนะโหดเหี้ยมขาดความเห็นอกเห็นใจแขกและคนที่เขาตกเป็นข่าวหนุ่มยังเป็นพิธีกรอยู่หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องไปแล้วหลายคนเขาไม่ผิดหนุ่มส่งเขาเข้าคุกไปแล้วเพราะเขาออกจากคุกมาเงียบๆหนุ่มเคยไปขอโทษเขาไหมอีกอย่างพระอาจารย์มีวัดที่พระอาจารย์สร้างเองอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วสองวัดสร้างมาแล้วเกือบสิบปีและพรรษานี้พระอาจารย์ก็มาจำพรรษาที่นี่ช่วงนี้มาประชุมเชิงวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมเอาเรื่องน้ำท่วมแม่สายมานำเสนอที่มอโยโกฮาม่ากับกองงานในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าหลักฐานอยู่ในเพจพระอาจารย์ไม่ได้หนีมาแช่ออนเซ็นแต่อย่างใดนี่ข้อมูลพื้นๆแบบนี้หนุ่มก็ไม่รู้แล้วที่เหลือหนุ่มจะพลาดอีกขนาดไหนหนุ่มไม่ได้สว่างไสวในทุกเรื่องนะอย่าคิดว่าตัวเองเสียงดังแล้วจะสัมภาษณ์เล่นงานใครก็ได้โดยไม่แสวงข้อเท็จจริงแล้วปล่อยให้คนบริสุทธิ์ต้องถูกใส่ร้ายกลางรายการอย่างนี้หลายครั้งหลายคนขออภัยหนุ่มด้วยที่พูดยาวแต่เป็นการคุยกันฉันคูกระสิทธิ์ก็แล้วกันหวังว่าหนุ่มคงไม่โกรธพระอาจารย์นะลงชื่อววชิระเมธี พระพี่เลี้ยงตอนหนุ่มบวชที่เชียงราย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนแล้วว่าการออกมาครั้งนี้หลายคนมองว่ามันเป็นการเปิดศึกท้ารบหรือไม่ เพราะมีบางประโยคครับที่ต้องอ่านหลายรอบว่านี่ออกมาจากผู้เป็นพระสงฆ์หรือใครกันแน่เพราะว่าล่าสุดครับทำเอากันจอมพลังเนี่ยต้องออกมาโพสต์ข้อความระบุเลยนะครับว่านมัสการท่านววชิรเมธี ผมได้อ่านแถลงการของพระอาจารย์วถึงพี่หนุ่มกรรชัย แล้วไปเจอท่อนหนึ่งอยู่ดีๆท่านก็พิมพ์ขึ้นมาว่าถ้าหนุ่มรักเมียรักลูกก็ให้รู้ไว้ว่าศิษย์พระอาจารย์เขาก็รักพระอาจารย์เหมือนกันเขาก็เจ็บปวดเหมือนกันผมพยายามทบทวนและทำความเข้าใจกับคำนี้ถ้าคำนี้ออกมาจากปากของคนพาลก็คงพอเข้าใจได้ว่ามายุ่งกับกูก็ระวังลูกศิษย์กูไปหาลูกหาเมียมึงแต่ท่านเป็นพระกับผมคิดว่าท่านก็คงไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่สิ่งที่คิดว่าท่านไม่ควรทำคือการพาดพิงลูกเมียพี่หนุ่มเพราะเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยจึงอยากให้ท่านระมัดระวังคำพูดพาดพิงเด็กและผู้หญิงด้วยครับเพราะอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดท่านได้ด้วยความหวังดีครับพร้อมกันนี้กันจอมพลังยังบอกได้ว่าแอบตกใจเมื่อเห็นคำนี้ทุกคนคิดยังไงกันบ้างคุณผู้ชมครับสำหรับพระเมธีวชิโรดมนะครับมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านคลึงใต้ครับตำบลคลึงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายจบนทเอกสำนักเรียนวัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายสอบได้ประเรียนธรรมเก้าประโยคสำนักเรียนวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามกรุงเทพมหานครปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชปริญญาโทพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานมูลนิธิวิมุตตยาลัยผู้อำนวยการสถาบันวิมุตตยาลัยผู้อำนวยการศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันผู้ก่อตั้งและอธิการบดีมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์สถาบันการศึกษาทางเลือกเพื่อการพัฒนาตามปรัชญาพุทธเศรษฐศาสตร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์พระอารามหลวงจังหวัดเชียงรายหลังสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้รับอาราธนาเป็นอาจารย์พิเศษของบัณฑิตวิทยาลัยมจรสอนวิชาสัมมนาพระพุทธศาสนากับวิทยาการโลกยุคใหม่แก่นิสิตระดับปริญญาโททางภาคปกติภาคพิเศษนอกจากนั้นยังได้รับอาราธนาให้เป็นอาจารย์พิเศษระดับปริญญาตรีโทเอกของมหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งของภาครัฐและเอกชนอีกหลายแห่งรวมทั้งเป็นอาจารย์พิเศษให้กับสถาบันพระปกเกล้าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรโรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานเป็นต้นพร้อมๆกับการทำหน้าที่อาจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัยพระเมธีวชิโรดมอุทิศตนทำงานเผยแพร่พระพุทธศาสนาในรูปแบบธรรมประยุกต์จนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางด้วยผลงานธรรมนิพนธ์ในชุดธรรมะติดปีกการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเชิงรุกในแบบธรรมะประยุกต์ของท่านทำให้เกิดกระแสความตื่นตัว และก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการศึกษาธรรมะในเมืองไทยอย่างกว้างขวาง ทั้งวงการเทศน์ที่ลดความเข้มขลังทางธรรมเนียมนิยมลงมาสู่การเทศเชิงปฏิภาณหรือเทศปนทอล์กที่ทำให้การแสดงธรรมกลายเป็นเรื่องทันสมัยมีชีวิตชีวาเข้าถึงคนได้ทุกกลุ่มวงการเขียนหนังสือธรรมะที่หนังสือธรรมะกลายเป็นหนังสือยอดนิยมของคนทุกวัยและวงการวิทยุและโทรทัศน์ที่รายการธรรมะกลายเป็นรายการในช่วง prime time อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนจนปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้ถูกนักสื่อสารมวลชนนิยามว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมะอินเทรนด์ปัจจุบันท่านมีผลงานธรรมะนิพนธ์ไม่น้อยกว่า สองร้อย เล่ม หลายเล่มได้รับการแปลสู่ภาษาต่างประเทศ เช่นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาอินโดนีเซีย ภาษาสเปน ภาษาฝรั่งเศส บางเล่มได้รับการดัดแปลงเป็นบทละครโทรทัศน์ ละครเวที ดัดแปลงเป็นบทภาพยนตร์ หรือแม้แต่บทโฆษณาเพื่อการปลูกฝังค่านิยมอันดีงามของสังคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก่อตั้งสถาบันวิมุตตยาลัย อันเป็นสถาบันการศึกษาทางเลือก เพื่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนา และพัฒนาสันติภาพโลก พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อตั้งศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน เพื่อเป็นธรรมสถานในการบูรณาการพุทธธรรมเข้ากับทุกกิจกรรมของชีวิต ผ่านการจัดคอร์สภาวนาทั้งแก่ชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้ก่อตั้งเว็บไซต์ เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาตามแนวความคิดธรรมะออนไลน์เพื่อไทยเพื่อโลกจากพื้นฐานเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ออกหนังสือธรรมะติดปีกได้รับความนิยมมากจึงได้มีผลงานทางธรรมะออกมาอีกสองเล่มคือธรรมะหลับสบายและธรรมะดับร้อนได้รับความนิยมสูงเช่นส่งผลให้ช่องสามได้นำเนื้อหาไปสร้างเป็นละครโทรทัศน์ทำให้เกิดกระแสที่ธรรมะกลับมานิยมกันอีกครั้งโดยส่วนมากเรียกว่าธรรมะอินเทรนด์หรือธรรมะติดปีกได้รับอาราธนาให้เป็นอาจารย์พิเศษของบัณฑิตวิทยาลัยมจรสอนวิชาสัมมนาพระพุทธศาสนากับวิทยาการโลกยุคใหม่แก่นิสิตระดับปริญญาโททั้งภาคปกติและภาคพิเศษพระเมธีวชิโรดมครับหรือว่าพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีนับได้ว่าเป็นพระที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีการสื่อสารที่สำคัญคือ เอส เอ็ม ซี อาร์ ของเบลโลอย่างเช่นที่ระบุว่ายกให้เห็นบทบาทของผู้ที่ทำหน้าที่ทูตว่ามีส่วนสำคัญและก็มีอิทธิพลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือเทวทูตที่ทำให้หน้าที่ในการสื่อสารให้เจ้าชายสิทธัตถะฉุกคิดจึงได้ออกบวชตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทำให้พระพุทธศาสนาหากไม่มีเทวทูตทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารโดยส่งเนื้อหาเป็นสี่ลักษณะมาให้เจ้าชายสิทธัตถะในฐานะผู้รับสารก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกนี่คือความสำคัญของเทวทูตเป็นนักเผยแพร่นักเทศนักบริหารและนักวิชาการพระเมธีวชิโรดมครับนับเป็นพระที่มีความรู้ด้านพระพุทธศาสนาสันติภาพและรู้ทฤษฎีการสื่อสารเป็นอย่างดีใช้สื่ออินเทอร์เน็ตเพื่อเผยแพร่ธรรมะและสื่อสารให้กับผู้ที่สนใจได้อย่างกว้างขวางและทั่วถึงจะสอนใครจะมีการตรวจสอบวิเคราะห์ก่อนอยู่เสมอด้วยทฤษฎี ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช คือใครด้วยวิธีการใดเพื่อเป้าหมายอันใดและผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร สอดคล้องกับพุทธกิจตอนรุ่งสว่างส่งเล็งยานตรวจสัตว์โลกด้วยทฤษฎี ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เช่นกัน โดยวัดได้จากปริมาณหนังสือที่พิมพ์เพิ่มขึ้น และปริมาณศาสนิกชนที่มาขอรับซีดีเพิ่มมากขึ้น มีนิมนต์ที่มากขึ้น บางเดือนเนี่ยมีเกือบ สองร้อย งาน ได้รับเชิญไปออกรายการโทรทัศน์ และการถูกสัมภาษณ์ทุกรูปแบบตามสื่อพิมพ์ต่างๆ นิตยสารต่างๆ เช่น หนังสือฟอร์มูล่าเปลี่ยว หรือจากการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตมีการสืบค้นเป็นหมื่นรายการ รวมถึงพระเมธีวชิโรดม ได้เปิด Facebook มีคนติดตามกว่า หก ล้านคน และ Twitter ก็มีผู้ติดตามจำนวนมาก นอกจากนี้เหล่านี้เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าธรรมะไปทุกวงการ และเป็นกระแสตอบรับจากงานที่ได้ทำลงไป พระเมธีวชิโรดมครับยังมีฐานะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนชาวนาพุทธเศรษฐศาสตร์ไร่เชิญตะวันครับ ได้ร่วมกับนายจรัญเตชะวิจิตรา ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงราย นายวิสิตอาริยะ ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงราย เปิดงานตลาดนัดอินทรีย์ครั้งที่หนึ่ง ที่ลานกาสลองคำ ศูนย์การค้าพลาซ่า นอกจากนี้นะครับ ยังได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ และสถาบันการศึกษา ส่งนักวิชาการผู้รู้มาถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีต่างๆ ให้มั่นใจได้ว่าชาวนาจากโรงเรียนชาวนาพุทธเศรษฐศาสตร์ มีความรู้จริงรอบด้าน ไม่เพียงรู้แค่การปลูกข้าวแบบเดิม เพียงอย่างเดียวเท่านั้น พร้อมกันนี้พระเมธีวชิโรดมยังได้มีบทบาทด้านการสร้างสันติภาพโลกจน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ถวายตำแหน่งผู้อุปถัมภ์ด้านสันติภาพ และเมตตาธรรมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และในโอกาสที่เดินทางไปรับถวายรางวัลดังกล่าว จึงได้รับอาราธนาจากคริสตจักรแคว้นทัสคานีประเทศอิตาลีให้ร่วมเข้าเฝ้ารับเสด็จองค์พระสันตะปาปาฟรานซิส องค์พระประมุขสูงสุดของคริสตจักรโรมันคาทอลิกทั่วโลกที่เมืองลอฟเปียโนประเทศอิตาลีด้วย เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ทัศนะด้วยการทำงานเพื่อสันติภาพโลก และสร้างศาสนสัมพันธ์อันดีกับผู้นำศาสนาสำคัญของโลก พร้อมทั้งถวายหนังสือสันติวิถีซึ่งว่าด้วยทัศนะด้านการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนตามแนวทางของพุทธศาสนาแด่องค์พระสันตะปาปาอีกด้วย หนังสือดังกล่าวพระเมธีวชิโรดมกล่าวถึงสาระสำคัญเอาไว้ว่าเราทุกคนคือคนชาติเดียวกัน ไม่ใช่ชาติไทย ไม่ใช่ชาติจีน ไม่ใช่ชาติยุโรป หรือชาติอเมริกา หากแต่เป็นมนุษย์ชาติเหมือนกัน ความรู้และผลงานของพระเมธีวชิโรดมนั้นมีอยู่มากมาย โดยถูกนำไปอ้างอิงในการทำวิจัยและการทำวิทยานิพนธ์ต่อยอดความรู้พร้อมกันนี้ พระเมธีวชิโรดมยังมีความเท่าทันเทคโนโลยีระดับสูง นับได้ว่าเป็นพระรุ่นใหม่ที่เท่าทันโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้ติดตามเทคโนโลยีด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ โดยได้เตือนสติว่าหากไม่นำปัญญาประดิษฐ์มาเป็นเครื่องมือในการสร้างสันติภาพ หรือมีสติในการควบคุมแล้ว อาจจะถึงคราวหายนะของมนุษยชาติก็เป็นได้